วัดพระธรรมกาย เคยนิมนต์พระมาตั้งเนี่ย 40,000 รูปอย่างเงี้ยบ่อยไหมบอกไม่เนี่ยเพิ่งครั้งแรกเนี่ยนะ คำถามว่าแล้วนิมนต์ท่านมาทำไม ในฐานะที่ เป็นลูกพระพุทธเจ้าด้วยกัน วัดพระธรรมกายมีสมาชิกอุ่นหนาฝาคั่งยังเดือดร้อน เชื่อเหลือเกินว่าวัดอื่นทั่วโลกก็เดือดร้อน ก็ลูกพ่อเดียวกันไม่ช่วยกันดูกันไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวแล้วจะอยู่กันยังไง ถ้าพุทธบุตรไม่เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวแล้วมันจะอยู่กันยังไงเพราะฉะนั้น วัดพระธรรมกายแม้ลำบาก แต่ว่าพอช่วยตัวเองได้ แล้วคิดว่าที่อื่นก็ลำบากแล้วก็ดูสถานการณ์หลายแห่งลำบากมากกว่าวัดพระธรรมกายหลายแห่งลำบากมากกว่าประเทศไทยก็เลยนิมนต์ท่านมานี่แหละเพื่อบรรเทาอะไรไปได้ก็จะได้ช่วยบรรเทากันไปมั่งมันไม่ได้มากแต่ก็เป็นน้ำใจนี่ก็เรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่ง ก็นี่แหละ เราก็รู้กันนะว่าไอ้ที่มันร้อนๆกันในโลกเนี่ยมันเกิดจากใจคนมันร้อนเพราะฉะนั้นตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราถึงได้ช่วยกัน ช่วยอะไรก็ช่วยกันจัดบวชช่วยกันบวชพระบวชเณรขึ้นมาแม้จะช่วงสั้นแต่บวช 3,000 บวช 5,000 บวชเป็นหมื่นไม่ได้บวชตลอดชีวิต ได้บวชตั้งเดือนหนึ่งก็สงบลงมาตั้งเดือนหนึ่งศึกษาธรรมะตั้งเดือนหนึ่งก็เอาละคงได้อะไรกันพอสมควร เราช่วยกันทำกันมาอย่างนี้ ลำพังจะบวชที่ไหนเป็นจำนวนพันจำนวนหมื่นนี่กำลังไม่พอไปจัดบวชที่พื้นที่ไหนเอ้าเดี๋ยววัดพระธรรมกายเอางี้ใช้กำลังเจ้าหน้าที่ของคุณ ในประเทศนั้นถ้าไม่พอเราไปเสริมแต่ที่แน่ๆพวกอัฐบริขารบาตรบ้างจีวรบ้างเดี๋ยวส่งไปช่วยท่านจะได้เบาแรงกัน เราช่วยกันมาอย่างนี้ เติมบุญให้กับตัวเองเติมบุญให้กับชาวพุทธเติมบุญให้กับพระมีกำลังใจทำงาน ยังไม่พอแต่ละแห่งก็ช่วยกันน่ะช่วยอะไรช่วยสวดธรรมจักร เป็นการทบทวนคำสอนของ สมเด็จพ่อของเราเดี๋ยวลูกหลานเนี่ย 2,500 กว่าปีเดี๋ยวมันจะลืมช่วยกันเราก็ช่วยสวดกัน เป็นพันพันล้านจบเราก็ช่วยกันนี่ไอ้สวดอย่างนี้แหละขณะสวดใจก็สงบเป็นบุญด้วย บรรยากาศก็สงบ นี่เราเติมบุญให้กับตัวเองเหมือนเติมบุญให้ประเทศชาติของตัวเองด้วย แล้วก็ ปลุกวิญญาณชาวพุทธให้ลุกขึ้นมา บำเพ็ญทานศีลภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เราช่วยกันทำมาอย่างนี้แล้วก็วันคุ้มครองโลกอย่างนี้เนี่ยพอจะช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันเนี่ยไม่ลืมหรอกเราลูกพ่อเดียวกัน จะให้ทิ้งกันยังไงเล่า